สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีผลงานนะครับจากกา A PRO GUNS สองพี่น้องสองตัวนี้นะครับผมมาให้รับชมกันอีกนะครับ ขั้นตอนการพ่นไม่ได้ถ่ายทำนะครับผม กา A PRO GUNS เค หกร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหัว หนึ่งจุดสาม ผมใช้พ่นสีนะครับผมแล้วก็มา ตามด้วย A PRO GUNS เค แปด แปดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับผมเป็นระบบ เอช วี แอล พี อันนี้ผมใช้เคลือบนะครับอันนี้ก็ยังเป็นหัว หนึ่งจุดสาม อยู่นะครับผม สาเหตุที่ผมใช้กาสองตัวพ่นสีนะครับเพื่อให้ งานสะดวกรวดเร็วนะครับผมให้จบงานไวนะครับก็คือ ผสมสีมาใช้กาอีกตัวหนึ่งพ่นนะครับพอหลังจากพ่นสีเสร็จนะครับก็หยิบกาที่ใส่เคลียร์แลกเกอร์นะครับเอามาเคลียร์ต่อชิ้นงานได้เลยนะครับมันก็จะ ทำให้เรานะครับจบงานได้ไวนะครับผมหลังจากนั้นก็ไปล้างเช็ดทำความสะอาดก็เรียบร้อยตอนนี้ก็ มาชมผลงานที่ได้จากกาสองลูกนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับพวกในห้องเครื่องพวกรถ อีโก้คาร์นะครับรถประหยัดในห้องเครื่องพวกนี้ก็จะพ่นสีไม่ทั่วก็จะไม่ได้เคลือบนะครับผมก็จะผ่านไป นะครับมาดูตรงนี้นะครับผม ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับที่ที่พ่นสีนะครับ ก่อนอื่นเลยให้ดูเม็ดแลกเกอร์ที่ได้นะครับ มีความอ่ายังไงอะเม็ดเขาออกดีมากๆนะครับออกเม็ดแบบเป็นละอองฝอยๆละเอียดละเอียดนะครับ แบบนี้นะครับเราสามารถที่จะพ่นแบบพ่นเม็ดเนียนๆตึงๆได้เลยนะครับเราสามารถที่จะเล่นเม็ดได้เลยนะ ใสๆแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ผมพ่นแลกเกอร์ไปแค่สองเที่ยวเองนะครับ อันนี้เป็นรถมิตซูบิชิมิลานนะครับผม ผมจะให้ดูชัดๆใกล้ๆช้าๆนะครับ ให้ดูเม็ดแลกเกอร์นะครับผม เห็นตัวช่างหนุ่มเลย <laughs> พยายามนะครับพยายามให้มันเห็นเม็ดแลกเกอร์ชัดๆ ถือว่าเนียนมากๆนะครับผม ไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ อันนี้ถ่ายจากกล้อง GoPro แปด นะครับผมความละเอียดของภาพอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย พี นะครับ สามสิบ frame rate นะครับความละเอียด ถ่ายให้เห็นชิ้นงานนะครับ ชัดๆจะๆนะครับผมว่า กานะครับที่พ่นผลงานออกมาได้นะครับผม ที่จริงรถราคาประหยัดพวกนี้นะครับเม็ดแลกเกอร์เขาจะไม่ได้ใสขนาดนี้นะครับคุณผู้ชม เม็ดแลกเกอร์โรงงานนะครับมันจะมีความแบบเอ่อเป็นเปลือกส้มเยอะกว่านี้นะครับแล้วเม็ดแลกเกอร์เขาจะไม่ใส ฉ่ำเนียนแบบนี้นะครับ ส่วนมากแล้วรถทุกวันนี้ที่เป็นรถป้ายแดงนะครับมันก็จะเป็นแบบผิวเม็ดเม็ดมันจะเป็นส้มๆด้านๆสากๆหน่อยนะครับ มันจะไม่ตึงเนียนขนาดนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือแบบ พยายามให้มันเม็ดเล็กเหมือนโรงงานแล้วนะครับแต่ไม่ได้จริงๆครับคุณผู้ชม มันใสมันฉ่ำมันเนียนกว่านะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผม ให้ดูระยะไกลอีก ถ่ายด้วยกล้องคุณภาพละเอียดยิบเลยนะครับผม ไม่อายใครนะครับผมคุณผู้ชม เม็ดแลกเกอร์ออกมาจากกาเอโปกันสองตัวนี้นะครับ คือจะบอกว่าถ้าได้ขนาดนี้นะครับผม ผมว่านะมันเปรียบเทียบได้กับกาลูกละหมื่นเลยนะครับ อันนี้ราคาประมาณหลักพันนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าคุณภาพที่ได้นี่คือโอ้โห คุณผู้ชมก็ก็ดูเอานะครับ เม็ดที่ได้เม็ดสีที่ได้เม็ดแลกเกอร์ที่ได้นะครับ คือเม็ดสีเนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหม มันละเอียดนะครับตัวเม็ดสี อันนั้นคือข้างในนั้นคือเม็ดสีนะครับ จะละเอียดมากๆแล้วทีนี้เม็ดแลกเกอร์ที่ได้เห็นไหมมันก็แบบ ตึงอ่ะตึงเรียบเนียนเม็ดสม่ำเสมออ่ะ นะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับผมสำหรับกาพ่นสี เอโปกันนะครับไม่ว่าจะเป็น เค หกร้อย พ่นทั้งสีทั้งเคลียร์ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับเอโปกัน เค แปดแปดเจ็ด ระบบ เอช วี แอล พี ก็พ่นทั้งสีทั้งเคลียร์ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าความละเอียดของ ของของตัวกานะคุณผู้ชมบางคนอาจจะ ใช้กาเอโปกัน เค หกร้อย ตัวนี้อยู่นะครับที่ว่าละเอียดแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งจะได้กาตัวนี้มาเหมือนกันนะครับผมก็ได้ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ตัวนี้นะครับละเอียดยิ่งกว่านะครับผม ผมอันนี้ผมสัมผัสได้เพราะว่าผมนะลองพ่นเปรียบเทียบดูความละเอียดของฝอยละอองสเปรย์นะครับ เค แปดแปดเจ็ด ละเอียดกว่า เค หกร้อย นะครับผมก็คือค่อนข้างจะชัดแตกต่างเลยแหละและพวกม่านสีความกว้างของอะไรของมันอ่ะ ก็กว้างกว่าละเอียดกว่านะครับอันนี้เป็นกาหกร้อย หกร้อยซีซีนะครับอันนี้เป็นสี่ร้อยซีซีก็คือกาเล็กกาใหญ่นะครับคุณผู้ชมจะใช้ตัวใดตัวหนึ่งพ่นทั้งสีทั้งเคลียร์ก็ได้นะครับแต่ว่าผมมีสองตัวผมก็แยกพ่นไอตัวนี้มันพ่นสีมันมันคล่องตัวดีผมก็เลยชอบใช้คือมันเบามันเบานะครับแต่ว่าตัวนี้ น้ำหนักค่อนข้างจะหนักมือนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเดินรอบคันเนี่ยก็อาจจะมีเหนื่อยๆสักนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อคุณภาพของงานนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมเดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วครับก็ขอฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับผมคลิปนี้จะทำจัดสร้างขึ้นนะครับเพื่อแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีรถยนต์เท่านั้นนะครับไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อจะโปรโมทอู่หรือรับงานแต่อย่างใดนะครับผมให้พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับมีความสุขสนุกกับหน้าที่การงานนะครับผมร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ